สวัสดีครับ เรื่องราวที่ผมหยิบยกกลับเอามาเล่าวันนี้มีชื่อเรื่องว่า จุดชมผี ซึ่งคุณผู้เล่าบอกว่า เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยเขาเป็นนักศึกษาอยู่ในมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง แล้วสิ่งที่เขาเจอครับ เขาบอกว่า เขาไม่คิดเลยว่าจะได้เห็นกับตาตัวเอง จะได้เห็นแบบเต็มๆ แบบชนิดที่ว่า มันชัดทั้งภาพทั้งเสียงทั้งกลิ่นคาวที่ลอยขึ้นมา แบบที่เขามั่นใจเลยครับว่า ในชีวิตเนี่ย เขาจะไม่มีวันลืมสิ่งที่เขาได้เห็นเลย เอาเป็นว่า เดี๋ยวเหมือนเดิมนะครับผม เดี๋ยวผมจะขอแทนตัวเองเป็นผู้เล่าเลยก็แล้วกัน จะได้ง่ายต่อการเล่าแล้วก็ง่ายต่อการฟังด้วย เรื่องราวของผม ต้องย้อนกลับไปเมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยครับ ผมเพิ่งเรียนจบชั้นม.ปลายใหม่ๆปุ๊บ ก็ต้องสอบเข้ามหาวิทยาลัย แล้วมหาวิทยาลัยที่ผมสอบได้ครับ เป็นมหาวิทยาลัยที่อยู่ทางภาคใต้ และด้วยความที่ตัวของผมเองเนี่ย เป็นคนที่เรียนไม่เก่ง ไม่ค่อยได้ตั้งใจเรียนอยู่แล้ว ก็เลยกลายเป็นว่า มหาวิทยาลัยที่ผมไปครับ ก็เป็นมหาวิทยาลัยที่ไม่ค่อยมีชื่อเสียง แล้วก็คนไม่นิยมกัน แต่ตอนที่ผมสอบได้ตอนนั้น เอาเข้าจริงๆผมก็ภูมิใจมากนะครับ แล้วก็รักมหาวิทยาลัยนี้เอามากๆ จนถึงวันที่ไปเรียนก็ต้องออกห่างจากครอบครัว แล้วก็ไปอยู่หอพัก ที่อยู่ใกล้ๆกับมหาวิทยาลัย ก็โชคดีว่า ตัวของผมเองเนี่ยเป็นคนที่ปรับตัวง่าย ก็เลยไม่อะไรมาก ก็ใช้ชีวิตอยู่ไปตามปกติ ตามประสาของนักศึกษาปีหนึ่ง จนเมื่ออยู่ไปก็เรียนไปเรื่อยๆครับ จนก่อนจบการศึกษาในเทอมแรก มันก็มีโปรเจกต์อยู่อันหนึ่ง ที่อาจารย์ให้จับกลุ่มกัน เพื่อจะเป็นตัวจบในเทอมนั้น ตอนนั้นผมก็จับกลุ่มกับเพื่อน แล้วด้วยความที่ใน sec ในคลาสนั้นนะครับ มันก็มีเพื่อนหลายคนที่ยังไม่ค่อยสนิทกัน แต่ว่าก็ต้องมาจับกลุ่มกัน ก็เลยได้ไปรู้จักกับเพื่อนคนหนึ่ง ซึ่งมันชื่อว่าไอ้เป้ ซึ่งไอ้เป้เนี่ยครับ เป็นเพื่อนในคณะที่ผมแทบไม่เคยคุยกันเลย เพราะว่ามันเป็นคนเงียบๆ แล้วก็ไม่ค่อยสุงสิงกับใคร ซึ่งตัวของไอ้เป้มันเป็นเด็กใต้อยู่แล้วครับ แต่แม้ว่า มหาวิทยาลัยเนี่ย จะอยู่ในภาคใต้เหมือนกัน แต่ก็ไกลจากบ้านของไอ้เป้พอสมควร ไอ้เป้ก็เลยต้องมาอยู่หอพักไม่ต่างจากพวกเรา จนในตอนนั้น หลังจากทำงานกลุ่มกันไปก็สนิทกันมากขึ้น ซึ่งตัวของไอ้เป้เนี่ย ผมก็รู้สึกว่า มันเป็นคนที่นิสัยดีเลยครับ แล้วก็จริงใจมาก คือไม่มีเล่ห์เหลี่ยมอะไรเลยครับ มันคิดอะไรมันก็พูดแบบนั้น คือเป็นเพื่อนที่ดีมากๆคนหนึ่ง จนมันก็มีวันหนึ่ง หลังจากที่ทำงานกลุ่มกันไป เพื่อนอีกคนหนึ่งก็ถามไอ้เป้ว่า เฮ้ย ไอ้เป้ หอมึงอยู่ไหนวะ มึงไม่ได้อยู่หอหลังมอกับพวกกูนี่หว่า เพื่อจะทำงานหรือทำอะไรเนี่ย จะได้ลองยกไปทำหอมึงบ้าง จะได้เปลี่ยนบรรยากาศด้วย แล้วมึงจะได้ไม่ต้องเหนื่อยเดินทางมา จะได้ผลัดเปลี่ยนกัน จนในตอนนั้นเนี่ยครับ หลังจากที่เพื่อนคนนั้นถามออกไปปุ๊บ ไอ้เป้มันก็บอกว่า ถ้าจะไปก็ไปได้ มันไม่ติดอะไรเลย แต่ว่า หอที่มันเช่าอยู่เนี่ยครับ เป็นหอที่อยู่ไกล ค่อนข้างไกลพอสมควร แล้วสภาพที่มันอยู่เนี่ย คือหอเนี่ยมันเก่า เพราะพ่อของมันไม่ค่อยมีเงิน ก็เลยไม่อยากเช่าหอแพง แล้วเวลาเรียนก็เดินมาคือไม่มีมอเตอร์ไซค์ ก็อยู่ไปตามสภาพ ตอนนั้นพวกเราก็ไม่คิดอะไรกันครับ ก็คือปกติเพื่อนในกลุ่มก็ไม่มีอะไร แล้วในบางครั้งเนี่ย เวลาทำงานกลุ่มมันต้องเก็บเงินก็เลย เห็นใจไอ้เป้ก็ไม่เก็บเงินมัน เพราะเอาเข้าจริงๆอะครับ ไอ้เป้มันก็ขยันแล้วก็ลงแรงลงอะไรมากกว่าพวกเราไม่เคยเอาเปรียบเลย จนเวลาก็ผ่านไป มันก็มีวันหนึ่งที่พวกเรานัดกันมาทำงานกลุ่มครับ อยู่ที่ห้องของเพื่อนคนหนึ่ง ซึ่งไอ้เป้มันก็มาแล้วก็ช่วยทำงานกัน จนในคืนวันนั้น พอทำงานเสร็จปุ๊บ เพื่อนมันก็ชวนดื่ม พวกเราก็นั่งดื่มกันคุยเล่นกันไป แต่ทว่า จนถึงในช่วงหนึ่งเนี่ย ที่ทุกคนเริ่มเมากัน ไอ้เป้ที่นั่งอยู่เงียบๆ ดื่มนิดๆหน่อยๆ มันก็เปิดประเด็นขึ้นมาแล้วก็ถามกับพวกเราทุกคนว่า เฮ้ย ในฐานะที่พวกเองเป็นเด็กภาคกลางเนี่ย พวกเองเชื่อเรื่องผีกันไหม ตอนนั้นเพื่อนก็เลยบอกไปว่า เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งวะ ไม่รู้เหมือนกัน ก็คืออยากรู้นะ แต่ไม่เคยเจอแล้วก็ไม่อยากลบหลู่ด้วย ก็เลยกลายเป็นว่า ในคืนนั้นเนี่ย ไอ้เป้มันก็เลยเอาเรื่องผีที่เคยเจอมา มาเล่าให้พวกเราทุกคนฟัง ซึ่งตอนนั้นที่ผมฟังอยู่ก็เออ เพลินดีสนุกดี ซึ่งไอ้เป้ก็เล่าเรื่องเก่งด้วย จนคืนนั้น มันก็เล่าไปเรื่อยๆครับ จนคนอื่นก็เริ่มหนีนอนแล้ว เอนหลังตรงที่นอนตรงโน้นตรงนี้กัน จนสุดท้ายมันก็เหลือแค่ผมกับไอ้เป้ ซึ่งตอนนั้นผมยังไม่ง่วงก็เลยนั่งฟังมันจนจบ แล้วพอมันเล่าจบเนี่ยครับ มันก็หันมามองหน้าเลย แล้วก็มองแบบมองจริงจังเลยครับ แล้วมันก็ถามว่า ในที่สุดแล้วผมเชื่อเรื่องผีไหม ว่าผีมันเป็นสิ่งที่มีจริง ซึ่งในความคิดของผมตอนนั้น ก็บอกตรงๆเลยครับว่า ผมยังไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่ ถ้าให้เชื่อ ผมให้สัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะผมไม่เคยเจอ ก็เลยไม่รู้จะเชื่อยังไง ตอนนั้นไอ้เป้มันก็เลยพูดขึ้นมาว่า อ่ะ ถ้างั้นมึงอยากเห็นไหม เอาแบบเต็มๆสองตาเลย กูคิดว่าใช่นะ แต่กูก็ยังไม่ชัวร์ เดี๋ยวกูจะพามึงไปดู จะได้ช่วยกูยืนยันด้วย ว่าผีมันมีจริง ตอนนั้นพอได้ยินไอ้เป้บอกปุ๊บ ก็เลยบอกว่า เออ เอาดิวะ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ก็อยากไปดูให้เห็นกับตาเหมือนกัน ตอนนั้นพอผมตอบไปปุ๊บ พอตอบไปปุ๊บก็หัวเราะ เพราะว่าตอนนั้นก็เมาด้วย ก็เลยคิดว่ามันเล่นมุกก็เลยตอบตอบส่งๆไป จนหลังจากวันนั้น เวลาก็ผ่านไป น่าจะประมาณสักอาทิตย์หนึ่งครับ ซึ่งในวันนั้นเนี่ย หลังจากเลิกเรียนวิชาสุดท้ายตอนเย็น ก่อนจะเป็นวันหยุด ไอ้เป้มันก็ชวนว่า เฮ้ย เดี๋ยวไปนอนที่ห้องกูไหม ซึ่งผมก็ไม่คิดอะไร เพราะว่าไม่ได้กลับบ้านอยู่แล้ว ก็เลยตอบตกลง เพราะว่าในช่วงวันหยุดเนี่ย จะได้มีเพื่อนอยู่ด้วย ก็เลยจะไปนอนที่ห้องของมัน วันนั้นก็ไปกันเลย ไอ้เป้ก็พาผมไป ซึ่งทางไปห้องของมันเนี่ยครับ คือต้องเดินออกจากหน้ามอ แล้วก็ข้ามถนนใหญ่ครับ คือเดินข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง แล้วก็เดินเลียบถนนใหญ่ไป ซึ่งระยะทางจากที่คาดการณ์ที่เดินในวันนั้น น่าจะเกือบๆสักครึ่งกิโลได้ ครึ่งกิโลต้องมี แล้วพอถึงปุ๊บ มันก็พาเลี้ยวซ้าย เข้าไปในซอยซอยหนึ่ง ตอนนั้นผมก็เดินเข้าไปกับมัน ซึ่งในทีแรกเนี่ย ก็ไม่คิดอะไรมาก ก็คิดว่าน่าจะเป็นซอยธรรมดาเป็นหอพัก ข้างซ้ายข้างขวาก็น่าจะมีบ้านคนมีอะไรเงี้ยครับ แต่ก็ปรากฏว่า พอเดินเข้าไปเรื่อยๆเนี่ย มันเริ่มแปลก คือทางที่เข้าไป ตลอดทางมันเป็นทางดินหมดเลย แล้วก็มีโรยหินคลุกโรยอะไรบ้างประปราย แล้วสองข้างทางอะครับ มันไม่มีบ้านคน แล้วมันเป็นป่า พวกกองขยะ แล้วก็มีแคมป์คนงานที่สร้างด้วยสังกะสี มาพักอาศัยอยู่ชั่วคราว ตอนนั้นผมก็เดินไปเรื่อยๆกับมัน จนเริ่มรู้สึกว่า เฮ้ย ระยะทางมันไกลแล้วนะ ก็เลยพูดเล่นกับมันไปว่า เฮ้ย มึงไม่น่าพากูมาลำบากเลย แล้วจะพากูมาที่หอทำไมเนี่ย โรงงี้ไปนอนที่หอกูดีกว่า แต่คุณผู้ฟังครับ สิ่งที่ไอ้เป้ตอบเนี่ยครับ มันตอบกับผมมาว่า กูพามึงมาดูผีไง ก็มึงอยากดูไม่ใช่เหรอ จะได้ช่วยกันดูให้เห็นกับตา จะได้รู้กันไปเลย ว่าผีมันมีจริงไหม พอได้ยินแบบนั้นปุ๊บ ผมก็หัวเราะกรากเลย คือคิดว่ามันเล่นมุกอะครับ ยังคิดว่ามันเล่นมุกอยู่ ซึ่งไอ้เป้ก็ไม่อะไร ผมก็รีบเดินตามมันไป จนเวลาก็ผ่านไปอีกสักพักหนึ่ง ก็ไปถึงหอของไอ้เป้ ซึ่งสิ่งที่ผมเห็นเนี่ย ผมเห็นว่าหอของมัน มันเป็นอาคารเหมือนกับคอนโด คือมันไม่ใช่หอพักนักศึกษาทั่วไปครับ แต่ลักษณะมันเป็นคอนโด เป็นคอนโดที่ค่อนข้างเก่า แล้วก็มีตึกสองสามหลัง ที่เป็นคอนโดเหมือนกันนะครับ สร้างเรียงติดกันเลย แล้วลักษณะคอนโดที่ผมเห็นก็คือ ผนงผนังอะไรเงี้ยครับ เป็นปูนหยาบๆมีเชื้อราขึ้นดำไปหมด มีตะไคร่มีอะไร ซึ่งดูแล้วน่าจะตากแดดตากฝน มีอายุไม่ต่ำกว่าสามสิบปี วันนั้นมันก็พาผมเดินเข้าไป ผมก็เดินตามมันเข้าไป ซึ่งมันก็ชัดเลยครับว่า หอที่มันอยู่เนี่ย น่าจะเป็นคอนโดเก่ามากกว่า ที่เจ้าของห้องน่าจะปล่อยเช่าเอง แล้วก็คงปล่อยราคาถูกให้นักศึกษามาเช่า ก็คือน่าจะมีคนอยู่ไม่เยอะมาก คือแทบจะไม่มีรถเลย มีมอเตอร์ไซค์จอดอยู่ไม่กี่คัน รถยนต์นี่แทบไม่มีเลย แล้วทางเข้าไปมันก็มืดมาก พอเริ่มค่ำปุ๊บ ไฟทางก็ไม่มีด้วย ตอนที่เดินขึ้นไปไอ้เป้ก็บอกว่า เฮ้ย หอของมันอยู่ชั้นสี่ ผมก็เลยเดินขึ้นไปกับมัน ซึ่งในระหว่างทางที่เดินขึ้นไป ผมก็ยอมรับเลยครับว่า แม้จะมีคนเดินสวนลงมาบ้าง แต่มันก็ขนลุกอยู่ คือบันไดทั้งสองฝั่งมันสกปรก มันทั้งหน้าขนลุกทั้งอะไรไปหมดเลย คือคิดแล้วว่า ถ้าให้ผมมาอยู่เนี่ย ผมคงอยู่ไม่ได้จริงๆ จนเมื่อเดินขึ้นไปเรื่อยๆ ก็ไปถึงห้องของไอ้เป้ ซึ่งเลขห้องผมก็จำได้เลยว่ามันคือเลขศูนย์สี่หนึ่งหนึ่ง ตอนนั้นก็เปิดห้องเข้าไป ก็เห็นว่าในห้องของไอ้เป้เนี่ยครับ คือแทบไม่มีอะไรเลย มีที่นอนแข็งๆอยู่อันหนึ่ง แล้วก็มีชั้นวางทีวีเล็กๆ มีกระติกน้ำเล็กๆ แล้วก็มีหม้ออะไรสักอย่างเนี่ยครับ วางอยู่ในกระมังน้ำแข็ง แล้วก็มีทีวีเล็กๆ วางอยู่บนชั้นวางทีวี ตอนนั้นผมก็เดินเข้าไปในห้องของมัน พอเข้าไปถึงก็เลยถามว่า เฮ้ย ห้องของมึงเนี่ย มีผีจริงๆเหรอวะ แล้วผีมันจะทำอะไรพวกเราไหม แล้วมึงทนอยู่ไปได้ยังไง แต่ไอ้เป้ก็บอกผมว่า ไม่ใช่หรอก สบายใจได้เลย คือถ้าอยู่ในห้องเนี่ย พวกเราสองคนจะปลอดภัย เพราะในห้องเนี่ย ไม่มีผีแน่นอน ผมก็โอเค คืนนั้นก็สบายใจ ก็นั่งเล่นนั่งพูดคุยกับมันไป แล้วก็เอาของที่ซื้อเข้ามาครับ มานั่งดื่มกินกัน จนเมื่อกินไปเรื่อยๆ พอพวกเรากินเสร็จ ไอ้เป้มันก็บอกว่า ให้ผมเนี่ย ขึ้นไปนอนบนที่นอนของมันได้เลย แล้วเดี๋ยวเมื่อถึงเวลา เดี๋ยวมันจะเรียกผมเอง ตอนนั้นผมก็งงว่า ไอ้ที่มันจะให้ดูผีเนี่ย จะให้ดูยังไงจะดูตรงไหน หรือว่านอนอยู่เฉยๆแล้วผีจะมาหลอกเอง ก็ไม่สนใจ ก็เอาหนังสือมานอนอ่าน มานอนเล่นอยู่บนที่นอนของไอ้เป้ จนสักพักหนึ่ง ผมก็งีบหลับไป แต่สิ่งที่เห็น ช่วงหลับๆตื่นๆนะครับ ผมก็เห็นว่า ไอ้เป้เนี่ยมันไปยืนอยู่ตรงหน้าต่าง ที่อยู่ด้านหลังห้องของมัน แล้วก็เห็นว่า มันพยายามแง้มม่าน เหมือนก็เปิดดูข้างนอกอยู่หลายครั้ง ตอนนั้นก็งงก็ไม่รู้แล้วครับว่ามันทำอะไรของมัน ถามอะไรไปก็ไม่ตอบ ผมก็เลยนอนหลับดีกว่า แต่เพียงเท่านั้นแหละครับ ในช่วงกลางดึก พอผมเคลิ้มหลับไปเนี่ย ผมก็ได้ยินเสียงไอ้เป้เลยว่า มันเรียกชื่อของผม แล้วมันก็ตะโกนบอกว่า ให้รีบลุกจากที่นอนขึ้นมาเลย แล้วมายืนดูกับมัน ตอนนั้นผมก็ตกใจ ก็เลยรีบลุกแล้วก็วิ่งไปยืนดูกับมัน พอแง้มม่านออกไปปุ๊บเท่านั้นแหละครับ ผมก็เห็นว่า จากจุดที่ผมยืน ผมยืนอยู่ในห้องชั้นสี่ของมัน ผมไม่อยากเชื่อเลยว่า สิ่งที่ผมเห็นในตอนนั้น ผมเห็นผู้หญิงคนหนึ่ง กำลังปีนระเบียง ออกมาจากห้องชั้นเจ็ดของตึกอีกหลังหนึ่งที่เป็นคอนโดหันหลังชนกัน แล้วผมก็เห็นว่า หลังจากที่ผู้หญิงคนนั้น ปีนระเบียงออกมา แล้วเธอก็ปล่อยมือเลย คือทิ้งตัวลงมาจากชั้นเจ็ด จนร่างของเธอ ตกลงมากระแทกพื้นทันที จากสิ่งที่ผมเห็นตอนนั้นนะครับ คือมันมีเสียงดังตุ๊บ คือเป็นเสียงของ ร่างของผู้หญิงคนเนี่ยกระแทกกับพื้น ซึ่งเป็นเสียงที่ดังมากๆพอเห็นแบบนั้นปุ๊บ ผมแทบช็อกเลยครับคือตกใจมากว่าเฮ้ย คนทั้งคน มันตกลงมาจากชั้นเจ็ด ผมเห็นคนตายต่อหน้าต่อตา ก็เลยร้องตะโกนออกมาเลย แล้วก็รีบเปิดประตูออกไปนอกระเบียง แล้วพอเปิดออกไปปุ๊บ ผมก็เห็นชัดเลยครับ คือเห็นเต็มๆสองตาเลยว่า ผู้หญิงคนนั้นเนี่ย ที่ปีนออกมาจากระเบียงชั้นเจ็ด ตกลงไปกระแทกกับพื้นจริงๆ จนแขนขาบิดไปคนละทิศละทาง กลิ่นคาวเลือดคลุ้งขึ้นมาเลย จนผมตกใจแทบจะเสียสติเลย ตอนนั้นผมก็เลย รีบหันกลับไปหาไอ้เป้แล้วก็บอกไอ้เป้ว่า เฮ้ย นี่มันไม่ใช่ผีแล้ว นี่มันคนชัดๆแล้วเลือดออกเต็มพื้นขนาดนั้น เขาคงไม่รอดแล้ว แล้วเนี่ย ถ้าเอ็งเห็นมาตั้งหลายวันแล้ว ทำไมถึงไม่ทำอะไรสักอย่าง อย่างน้อยก็แจ้งตำรวจแจ้งเจ้าหน้าที่จะได้มาช่วยชีวิตของเขาทัน ซึ่งในตอนนั้นเนี่ย ผมยังไม่มีมือถือ ก็เลยวิ่งกลับเข้ามาในห้องจะเอาโทรศัพท์ภายในนะครับ โทรไปหาคนที่ดูแลคอนโด พอโทรปุ๊บ พอคนที่ดูแลรับ ไอ้เป้มันก็เดินเข้ามาเลย แล้วมันก็กระชากโทรศัพท์แล้วก็วางทันที แล้วสิ่งที่ไอ้เป้บอกก็คือ ไม่ต้องโทร ไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับเขาทั้งนั้น ตอนนั้นพอได้ยินสิ่งที่ไอ้เป้พูดเนี่ย ผมก็สติแตกเลย คือคิดอะไรไม่ออกแล้ว เพราะว่า ตกใจมากแล้วก็เห็นคนตายต่อหน้าต่อตา ก็เลยบอกไอ้เป้ว่า ทำแบบเนี้ย มันทำไม่ถูก เอ็งจะปล่อยให้เขาตายเฉยๆแล้วจะไม่ทำอะไรเลยแบบนี้เหรอ ตอนนั้นผมก็เลยวิ่งออกไปนอกระเบียงอีกที แล้วก็ตะโกนออกไป คือกะว่า จะให้คนที่อยู่ข้างล่าง หรือว่าคนที่อยู่หอพักตรงนั้นนะครับ ชะโงกหน้าออกมาจากคอนโด แล้วก็ช่วยกันโทรแจ้ง แต่เพียงเท่านั้นแหละ พอผมตะโกนออกไปว่า มีคนเสียชีวิตอยู่ข้างล่าง ไอ้เป้มันก็ตบหน้าผมเลย แล้วมันก็กระชากคอเสื้อเข้ามา แล้วมันบอกผมว่า มึงตั้งสติ มึงตั้งสติเดี๋ยวนี้ แล้วมันก็บอกให้ผมลุกขึ้น แล้วมันก็เอามือของมันเนี่ยครับ จับคอเสื้อของผมไว้ คือเหมือนกับว่า ไม่ให้ผมวิ่งไปไหนแล้ว แล้วมันก็ย้ำอีกทีว่า มึงมอง มึงมองออกไปนอกหน้าต่าง ขอเวลาอีกแป๊บหนึ่ง มึงเชื่อฟังกูเดี๋ยวนี้ มึงมองอยู่กับกูแบบนี้แหละ แล้วในตอนนั้นนะครับ ในเวลาแค่ไม่ถึงห้านาที ไม่ถึงสามนาทีด้วยครับ สิ่งที่ผมเห็นก็คือ มันเป็นสิ่งที่น่าขนลุก ที่ผมต้องจำแบบไม่มีวันลืมเลย ซึ่งสิ่งที่ผมเห็นในตอนนั้นเนี่ย ผมเห็นผู้หญิงคนนั้นเนี่ยครับ ที่เพิ่งทิ้งตัวลงมาแล้วก็นอนอยู่กับพื้นเลือดไหลนองไปหมดเลย เธอค่อยๆลุกขึ้น แล้วในเวลาชั่วครู่เดียวเนี่ย เธอก็ค่อยๆเอื้อมมือ ไปเกาะที่กำแพงคอนโด แล้วก็ค่อยๆปีน ไต่ขึ้นมาจากชั้นหนึ่ง ปีนขึ้นมาจนถึงชั้นเจ็ด แล้วก็เห็นว่า เธอคนเนี้ย ที่แขนขาบิดเบี้ยวเนี่ย ปีนระเบียงห้องตัวเอง แล้วก็หายกลับเข้าไปในห้องของตัวเอง ถึงตอนนั้นเนี่ยคือผมแทบบ้าแล้ว แล้วเสียงสุนัขเสียงอะไรเนี่ยครับ มันก็เห่าหอนกันระงมไปหมดเลย จนในเป้มันก็ตบหน้าผมอีกที บอกตั้งสติ ตั้งสติให้ดีๆ แล้วมันก็ปิดม่าน แล้วก็ดึงผมกลับเข้ามา จากสิ่งที่ผมเห็นตอนนั้นเนี่ย ผมทำอะไรไม่ถูกเลยครับ ก็คือนั่งจับไข้ทันทีเลย คือไข้ขึ้นแบบในเสี้ยววินาทีเลยครับ ขนหัวนี่ตั้งไปหมด ก็พยายามตั้งสติ แล้วไอ้เป้มันก็บอกว่า สิ่งที่ผมเห็นเนี่ย มันเห็นมานานแล้ว แล้วมันเห็นทุกวัน เป็นระยะเวลามากกว่าหนึ่งเดือน แล้วมันก็บอกอีกว่า ทีแรกที่มันเห็นเนี่ยมันตกใจมากเลย ก็เลยโทรไปหาตำรวจ โทรไปหาเจ้าหน้าที่คอนโด แต่ก็ปรากฏว่า พอมันโทรไป ก็ไม่มีใครมา จนมันเห็นว่า ผู้หญิงคนนั้นเนี่ย เธอลุกขึ้น เหมือนจัดแขนจัดขาของตัวเอง แล้วก็ปีนกลับขึ้นไปบนชั้นเจ็ดเหมือนเดิม แล้วก็เข้าไปในห้องของตัวเอง ซึ่งไอ้เป้ก็บอกว่า ในทีแรกที่มันเห็นเนี่ย มันก็มีอาการเหมือนกับผมนี่แหละ คือแทบไม่อยากเชื่อ อยากจะย้ายออก กลัวมากตัวสั่นไปหมด แต่พอมันเห็นบ่อยๆเข้า มันก็เริ่มตั้งสติได้มันก็เลยคิดว่า อันที่จริงแล้วเนี่ย เขาก็คงน่าสงสารมาก เขาอาจจะแค่ ต้องมาชดใช้กรรมของเขา ที่เคยฆ่าตัวตาย และเขาคงไม่ทำอะไรมัน มันก็เลยเริ่มไม่กลัว จนในที่สุดมันก็เลยไปถามคนที่อยู่แถวๆนั้น เขาก็บอกว่า มีเยอะครับแถวนี้มีเยอะ บางคนก็ตกลงมาตายบางคนก็ฆ่ากันเพราะมันเป็นคอนโดเก่า แล้วที่เนี่ยเคยมีคนนอกเข้าออกมากมายเลย แล้วในหลายๆครั้งก็คือ จะมีโสเภณี พาผู้ชายเข้ามาแล้วก็เกิดเหตุต่างๆกันไป ตอนนั้นผมก็เลยบอกไอ้เป้ว่า ทำไมถึงไม่ย้ายออก แต่ไอ้เป้ก็บอกว่า มันต้องทนอยู่แหละ คือมันไม่มีเงิน และเขาก็ไม่ได้รบกวนอะไรมากมาย เขาก็แค่เหมือนกับฆ่าตัวตายแล้วก็ต้อง เขาก็แค่มาชดใช้กรรมมาทำแบบเดิมซ้ำๆ จนกว่าจะหมดอายุขัยของเขา แล้วอันที่จริงคือเขาไม่ได้กวนอะไรมันเลย ก็เลยไม่มีอะไรต้องยุ่งเกี่ยวกัน ซึ่งจากเหตุการณ์นั้นเนี่ย ไอ้เป้มันก็เลยขอโทษที่พามาดูผี แล้วก็ไม่ได้บอกให้ชัดว่าให้เตรียมใจยังไงเพราะไม่คิดว่าผมจะกลัวขนาดนั้น แต่เอาเข้าจริงๆครับ คือผมไม่เคยโกรธมันเลยเพราะว่า ผมเป็นคนบอกมันเองว่าผมไม่ค่อยเชื่อ ก็อยากจะเห็นเหมือนกัน แล้วก็นึกย้อนไปเนี่ย ผมก็ยังขอบคุณมันด้วยซ้ำเลยนะ ที่ในครั้งหนึ่งในชีวิตผมได้มีประสบการณ์ได้เคยเห็นผีด้วยตาเนื้อแบบนี้ครับ จนในเหตุการณ์นั้นเนี่ยผมก็เลยเลิกลังเลเลยว่า ผีมีจริงหรือไม่มีจริง เพราะผมเห็นแบบจริงๆเลยเห็นแบบด้วยสองตาของตัวเองเลย คือเวลามีคนเล่าเรื่องผีหรือว่า มีคนเถียงกันว่าเชื่อหรือไม่เชื่อเนี่ยครับ ผมไม่เคยคิดไม่เคยลังเลเลยเพราะว่า ผมเคยเห็นมาแล้วด้วยสองตาของตัวเอง แต่ใครที่ไม่เชื่อผมก็ไม่รู้สึกโกรธนะครับ แล้วก็ภาวนาว่า อย่าให้เขาเห็นแบบที่ผมเห็นเลยเพราะว่ามันน่ากลัวจริงๆส่วนทางด้านของไอ้เป้ในปัจจุบันก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่คือเป็นเพื่อนที่จริงใจและก็เป็นคนที่ดีมากแล้วก็ยอมรับเลยครับว่า ไอ้เป้เนี่ย มันเป็นคนที่เก่ง แล้วก็ใจแข็งมากจริงๆ